สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดกับสถานะนี้นะคะ จะมาอัปเดตนะคะ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คือนะคะสถานะที่บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ท่านได้ลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงินของท่าน คืออย่างนี้นะคะ ต้าขอแนะนำว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปแก้ไขนะคะ ให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราก่อนว่า เราเนี่ยชื่อนามสกุลที่เราได้ลงทะเบียนไปเนี่ยกับชื่อบัญชีของเรานะคะ ตรงกันหรือเปล่า เพราะว่า ชื่อนามสกุลนะคะ บางทีนะคะ เรากรอกไปนะคะ ไม่ถูกต้องตรงกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสระแอนะคะ ก็นี่อันนี้คือกระทรวงการคลังได้ได้แนะนำมานะคะ ก็สระแอนะคะ บางคนก็ใส่สระเอสองตัวเป็นสระแอนะคะ คือระบบเขาก็ตรวจสอบว่า มันไม่ถูกต้องตรงกันกับที่ลงไว้ตอนแรกนะคะ มันไม่ตรง มันไม่ถูกต้อง เราสะกดผิดนะคะ พยายามนะคะ ทำให้มันถูกต้องตามตัวอักษรนะคะ และที่สำคัญ บัญชีนะคะ อาจจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ พอพอระบบตรวจสอบจะโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ มันก็จะบอกว่าชื่อไม่ตรงกันนะคะ เพราะระบบมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เพราะว่าชื่อภาษาไทยกับชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ถูกต้องตรงกันนะคะ ฉะนั้นแล้วทางที่ดีนะคะ ก็คือให้เราไปผูกพร้อมเพย์นะคะ ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ คือผูกบัญชีธนาคาร กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราไว้นะคะ ก่อนที่จะไปทำการแก้ไขข้อมูลนะคะ ในการรับเงินนะคะแล้วก็ตรวจบัญชีให้ดีๆก่อนนะคะ ตาม ห้า ข้อที่ตาได้พูดไปก่อนหน้าโน้นนะคะ บัญชีไม่ปิดชื่อต้องตรงกันกับชื่อที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็บัญชีเนี่ยไม่ได้ใช้งานนานเกิน หนึ่ง ปีหรือเปล่านะคะ ไปตรวจสอบให้ดีก่อนที่เราจะไปแก้ไขนะคะ หากเกิดว่าเรานะคะเข้าไปแก้ไขแล้วแก้ไขบัญชี ผิดพลาดอีกจะทำยังไงนะคะ อันนี้เราก็ต้องมารออีกทีว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะทำการโอนเงินให้เราสำเร็จหรือไม่นะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการเข้าไปแก้ไขข้อมูลบัญชีของเราในปุ่มสีเหลืองนะคะก็คือปุ่ม คือเขาสามารถที่จะให้เราแก้ไขได้เพียงครั้งเดียวนะคะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะไปแก้ไขนะคะให้เราแน่ใจก่อนว่าข้อมูลของเราเนี่ยถูกต้องนะคะอย่าทำไปเพื่อให้มันเสร็จๆนะคะเพื่อที่จะรอรับเงินแล้วก็มาเรียกทีหลังว่าเราได้กรอกข้อมูลผิดพลาดไปฉะนั้นแล้วให้เรากรอกข้อมูลนะให้มันถูกต้องตรวจสอบให้มันดีๆก่อนนะคะไม่ใช่ตรวจสอบแก้ไขเข้าไปแล้วแล้วมารู้ทีหลังว่าบัญชีถูกปิดนะคะ บัญชีไม่ได้เคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปีนะคะให้เราไปตรวจสอบห้าอย่างนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปทำการแก้ไขและที่สำคัญผูกพร้อมเพย์ไว้นะคะผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหากเกิดว่าเราทำไม่เป็นก็ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือ ไปที่ธนาคารนะคะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารให้บอกว่าเนี่ยจะขอผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับบัญชีนะคะทำไม่เป็น รบกวนทำให้หน่อยนะคะก็คือเจ้าหน้าที่เขาทำให้แน่นอนนะคะหากเกิดว่าธนาคารอยู่ไกลนะคะเราก็ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะเขาก็จะมีเมนูให้เราทำอยู่นะคะไม่ยุ่งยากนะคะหากเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่คนตายายนะคะทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นการมาแนะนำกันหลังจากที่เราได้ไปแก้ไขแล้วมันก็จะมาอยู่ในอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลที่ท่านแก้ไขนะคะแต่ถามว่าสถานะนี้นะคะก็หลายหลายท่านนะคะถามมาจะได้เงินไหมรอนานแล้วนะคะเมื่อไหร่จะได้นะคะได้นะคะสถานะนี้เขาก็บอกว่าคุณได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจาก ชื่อบัญชีนะคะชื่อนามสกุลไม่ตรงนะคะคุณได้รับสิทธิ์คุณได้รับเงินคืนแน่ๆนะคะแต่ว่า คุณเนี่ยได้ไปทำการอะไรที่มันผิดพลาดนะคะอาจจะเป็นบัญชีหรืออาจจะเป็นชื่อที่เราไปกรอกข้อมูลเนี่ยมันผิดพลาดลงไปนะคะฉะนั้นแล้วก็รอหน่อยนะคะความใจร้อนจะทำให้เราเสียหายนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราไปกรอกข้อมูลผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรนะคะเราแก้ไขได้นะคะฉะนั้นแล้วเงินตัวเนี้ยเป็นเงินของเราอยู่แล้วได้แน่นอนแต่อาจจะได้ช้าหน่อยนะเราได้เข้าไปแก้ไขต้องรอตามคิวรอตามลำดับไปนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็หวังว่าจะเคลียร์ปัญหานะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาสอบถามได้นะคะสถานะนี้ได้รับเงินแน่นอนนะคะเพราะว่าสองสถานะนี้นะคะหลังจากที่บอกว่าได้รับสิทธิ์แล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลวิธีนะคะคือได้รับเงินแน่นอนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ